เบื่อแล้วล่ะกับการต่อสู้ที่ไม่จบสิ้นในกำแพง ครั้งนี้เรามาต่อสู้นอกวง ฉบับดูโอกับยาร้อยกว่ากล่อง ดูสิว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าเดือนเมษามาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ แต่ไม่พูดไม่ได้จริงๆกับสิทธิ์ขั้นสูงนะคะ บัตรวิงซิตี้ครั้งนี้มาในธีมของแวมไพร์ชุดออกสีดำแดงนะคะ แล้วก็เป็นการดีไซน์ที่สวยมากๆ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เปิดให้ซื้อตั้งแต่วันนี้เนาะ โดยมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรก็คือซื้อมาเพื่อเก็บขั้นภารกิจเอาเอง กับอีกแบบนึงคือ หนึ่งพัน เพชรนะคะ ซื้อปุ๊บได้รับทันที ห้าสิบ ขั้น ง่ายๆก็คือได้โดยไม่ต้องไปทำภารกิจเอาเองนะคะ ถึงขั้นผู้หญิงเลยค่ะ และถ้าหากเราซื้อสิทธิ์ขั้นสูงให้ครบ หก ครั้งติดกันนะคะ เราสามารถมาแลกรับสิทธิ์ขั้นสูงได้ฟรีไปอีกหนึ่งขั้นเลยค่ะ และมาดูซิว่าเนี่ยของรางวัล ห้าสิบ ขั้นแรกนี่คือคุ้มมากๆเลยนะ พี่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ชุดผู้หญิงมาใส่เลย ชุดผู้ชายอันเนี้ยสวยมากนะคะ เคยรีวิวไปแล้วเนาะ แล้วก็กล่องดวงใจนะคะ น่ารักมากเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็มี skin airboard นะคะ โฉบลงมาเหมือนค้างคาวเลยนะ และที่สำคัญในขั้นนี้เนี่ยมันมีท่าทางเตะให้ด้วยนะ โอ้โหเสียดายมากเลยค่ะ มันน่าจะมาทันตอนที่พี่ทำภารกิจไททันเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ มาซื้อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยสมบัติลับวันอีสเตอร์นะคะ กับเซ็ตชุดผู้ชายเนาะ จริงๆมันก็มีตัวผู้หญิงเหมือนกันค่ะ กิจกรรมนี้เนี่ยถึงวันที่ แปด เมษายนนะคะ โดยเขาการันตีว่าถ้ากดแบบธรรมดา เก้า ครั้งก็จะได้รับของรางวัลไปเลยนะคะ แต่พี่คิดว่ามันไม่ออกง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปกดพิเศษ สาม ครั้งนะคะ จะได้ของรางวัลใหญ่เลยอ่า เริ่มแรกที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรค่ะ กดไป และมันก็จะค่อยๆแพงขึ้นด้วยนะคะมาปุ๊บเราก็ได้กล่องดวงใจนะคะ ดูสิเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะ แหม มันเหมือนกับตอนแรกเหมือนจะถูกนะ มันน่าจะออกเป็นอันสุดท้ายนะคะ กับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ เบ็ดเสร็จชุดนี้พิเศษ สาม ครั้งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชร หรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท โดยที่มันเท่ๆเลยนะ คือแมสปิดปากค่ะ กางเกงเฉยๆ แต่ชุดเนี่ยวิงวับเหมือนกับกล่องดินสอของเพื่อนเลยนะคะ เทคโนโลยีเขาดีขึ้นจริงๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันเป็นความคิดของพี่แม็กนะคะ ที่เขาอยากเล่นนอกวงกับทีมดูบ้างเนาะ ซึ่งคอมโบที่เราจะเอามาเนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นนอกวงเลยก็จะมี เค แม็กซิม ฟอร์ด นะคะ ส่วนอีกคนนึงเอามาเหมือนกัน ต่างกันช่องท้ายเนี่ยแหละค่ะ คนแรกเอาโนโทล่ามานะ เพิ่มเลือดหลังอยู่ในรถเนาะ แล้วก็คาเพลล่าค่ะ ช่วยฟื้นฟูเลือดได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงการใช้ยาการใช้ปืนฮิล และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องนาคน้อยค่ะ ปั๊มยาแล้วหลอด อี พี ขึ้นเนาะ เหมาะกับตัว เค เป็นอย่างยิ่ง แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่อยากได้ตู้แลกของค่ะ เพื่อเอาไว้แลกยาเนาะ แต่สุ่มทีไรเนี่ย ได้แต่แดนชำระบาปค่ะทุกคน แล้วดูมีคนมาลงข้างพี่เต็มไปหมด อือหือ โคโน่
เข้ามาหาขา
แต่กลายเป็นว่าการเล่นนอกวงฉบับทีมนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆค่ะ พวกพี่นี่อัดกันหลายตาแรงรถกันแบบว่าจนแบบตกไปไดสามเลยอะค่ะ
โอ้
กลายเป็นว่า
จบแล้ว
ต้องให้น้องในแคนมาแบกนะคะ
สู้ๆน้องปอน
น้องบอกว่าพี่เอาผมมาทรมานชัดๆ กินเห็ดประทังชีวิตเลยค่ะทีนี้ ซึ่งคอมโบที่น้องปอนเอามาก็ตรงอย่างกับที่พี่บอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าคอมโบนี้จะอยู่ได้ถึงที่เท่าไหร่เนาะ
โอ้อยู่โคตรนาน
วงประมาณสักวงที่สามหรือสี่แล้วล่ะ
แบกไป <laughs> แบกไป
ตอนนี้วงก็ค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ยาเรามีจำกัดเนาะ เพราะฉะนั้นต้องให้น้องปอนเข้าวงแล้วค่ะ ตอนนี้เข้าวงได้เป็นที่เรียบร้อย
รอดแล้ว
ถึงขั้นถอนหายใจ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีระเบิดค่ะ
จ้า โอ้
ผมกดโคโน่นึกว่ามีโคโน่
ก็ขอบคุณน้องปอนที่ทำให้เราถึงที่สี่ในหมวดแรงค่ะ ด้วยความอัดยากในแบบทีมนะคะ พี่ก็เลยมาเล่นแบบดูโอค่ะ แต่กลายเป็นว่า ไม่ต่างกันค่ะ
ศพด้วย report มันเลย
คือจะหาว่าพี่มินดูโหดร้ายนะคะ ที่ไป report แต่น้องดูเขาซ้ำศพสิ ไม่มีมารยาทมากๆอะค่ะ โอ้ถ้าไก่ซะด้วย เฮ้อหวังว่าครั้งนี้เราจะอัดกันได้นะคะ เป็นการทำคลิปที่ยากมากๆเลย ครั้งนี้เราจะต้องเก็บของนะคะ เก็บยารวมถึงเก็บโทเค็นนะคะ เอาไว้แลกยาในตู้แลกเหรียญเนาะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเจ้าตู้นี้เนี่ยไม่สามารถใช้นอกวงได้ก็จริงนะ แต่มันสามารถแลกยาได้แบบไม่จำกัดเลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะมันมีทั้งรถจี๊ปแล้วก็มีตู้แลกของนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะอยู่ตรงนี้ยาวๆเลย ระหว่างนี้ก็ไปกินเห็ดแล้วก็เอาโทเค็นให้ได้เยอะที่สุดค่ะ โดยหนึ่งโทเค็นเนี่ยมันจะแลกได้สองกล่องนั่นเอง
Okay.
ตอนนี้พี่มินก็น่าจะได้โทเค็นมาเยอะแล้ว โอ้โห แล้วดูพี่แม็กแลกค่ะ แลกยามาได้ประมาณ ยี่สิบหก กล่องนะคะ ในตรงนี้เนาะ โอเค พี่มินเริ่มทำการแลกของแล้วค่ะ ตอนนี้พี่มินมีทั้งหมด สิบเอ็ด โทเค็นเนาะ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง กล่อง มีในตัวอยู่แล้ว เจ็ด กล่องเป็น ยี่สิบเก้า กล่องนั่นเอง
สาม
โอเคค่ะ เราต้องรีบแลกก่อนที่วงจะมานะ คือมันยังแลกได้ แต่มันจะกดแลกยากค่ะ เห็นปะ พอเราจะกดนะ หน้าต่างมันจะหายไปค่ะ ต้องมือไวนิดนึงเนาะ
ได้เยอะเนาะ
ตอนนี้พี่แม็กแลกนะคะ รวมกับครั้งแรกเป็น สี่สิบ กล่องแล้วเนาะ
Wow.
คือเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยนะคะ กับกล่องที่เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวพี่เอายาออกให้หมดก่อนเพื่อไปแลกของมาเพิ่มละกัน มีแขกไม่ได้รับเชิญค่ะทุกค น เฮ้ย โอ้ย
พี่พี่พี่
โอ้ยน้องแม็กช่วยพี่ที ค่อยๆแนะน้องแม็ก ตกใจหมดค่ะ ตอนแรกพี่มินนึกว่าเป็นพี่แม็กเขานะคะ
ดาวดาวดาว
โอ้ พี่นึกว่าน้องแม็ก สุดยอดไปเลยค่ะน้องแม็ก
พี่เอายามาให้
เป็นการดีเลยค่ะ ศัตรูต้องมียา มียาทั้งหมดแค่สี่กล่องค่ะ แต่มีโทเค็นทั้งหมดสิบห้าโทเค็น แปลว่าแลกได้สามสิบกล่องกลายเป็นสามสิบสี่กล่อง
อุ้ยไอ้นี่มีโทเค็นสิบห้าอันน้องแม็ก
ตอนนี้วงกินเราไปนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบแบบใช้ความเร็วในการกดแลกยานิดนึงเนาะ
น้องเอาไปบางกล่องเลย
อูยาเยอะมากพี่ใช่น้องใช้โนโทล่า
จากที่น้องๆเห็นอยู่ตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามกล่องนะคะ ยังไม่รวมกับที่พี่แม็กไปหามาเพิ่มอีกเนาะ เอาละค่ะ เราเริ่มทำปฏิบัติการค่ะ เอารถจิ๊บมาจอดเนาะ เพื่อให้ skill โนโทล่าทำงานนะคะ ซึ่ง skill ของโนโทล่าเนี่ยมีผลทั้งทีม ซึ่งหลังจากที่เราพันยาแล้ว skill นาคน้อยก็ทำงานเนาะ ระหว่างนี้พี่มินก็จะเปิดตัว K ไปด้วย และที่สำคัญนะคะ กองไฟก็สามารถใช้กับเพื่อนร่วมทีมได้เช่นกันค่ะ ส่วนมากอ่ะ เราจะลืมกดใช้ทุกครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ไว้ก่อนเลยละกัน ตั้งแต่วงยังไม่แรงนั่นเองค่ะ
ไม่ไม่น้องน้องปิด
พี่จะใช้ skill สลับกับพี่แม็กนะคะ ตอนที่ตัว K ของพี่เพิ่ม อี พี อยู่ก็จะให้พี่แม็กเนี่ยเป็นคนเพิ่ม เอช พี ให้นั่นเองเนาะ
Okay.
ระหว่างนี้ก็ลงมาเอายาค่ะ แต่เอาจริงๆอ่ะพี่คิดว่าน้องอ่ะไม่ต้องใช้ smoke จะดีกว่านะคะ ปั๊มยาไปเลย เพราะบางทีมันติดตรงที่ไปกด smoke แทนเนาะ
โอ้ วงบีบได้โหดมาก
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวครับ ก็ดู ก็ดูยา พี่ใช้ยาเปลืองไปหน่อย
มีคนเสียชีวิตแล้วมาดูพวกเราค่ะ
นี่นี่อวดมันอวดมันอวดมัน
มันมาแล้ว
อวดมันอวดมันมันดูอยู่ มันดูอยู่อวดมันอวดมัน
แล้วกลายเป็นว่าเขามาดูพวกพี่จนจบคลิปนี้เลยค่ะ
นี่ ไม่มีอย่างเราละสิ
โอเคค่ะ ต่อจากนี้เราก็ทำการปั๊มยาสู้วงไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้คือพี่ไม่ได้นับนะคะว่าใช้ไปแล้วทั้งหมดกี่กล่อง เรารู้แค่ว่าเรามีประมาณหนึ่งร้อยกล่องนะคะ แต่วงพักหลังเนี่ยเริ่มจะแรงไม่ไหวแล้ว
มันก็คงอยากรู้ว่าไอ้ไอ้พวกสองตัวนี้มันมาทำอะไรกันวะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เหลือเก้าคนแล้วนะ
โอเค เหลือเก้าคน ยังโหด
หกคนแล้วทุกคน เป็นไปได้น้องก็ทิ้งกระสุนอย่างที่พี่แม็กทำเนาะ พี่มินนี่คือแบบกลัวมีคนมาไง
นี่ต้องลงไปเอายา
ก็เลยยังถือปืนอยู่นะคะ เอ้ย เดี๋ยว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 
เอ้ยพี่ก็จะไม่ทัน โอ้ยทำไมไอ้ทีมหลังๆมันอยู่กันนานจังวะ
คือวงเล็กมากแล้วค่ะแต่ว่าเขายังไม่ฆ่ากันตายสักที
โอ้ย
พี่มินกับพี่แม็กจะได้ลำดับที่เท่าไหร่เนี่ย
เหลือสิบสี่กล่อง
น้องๆดูหลอด อี พี ของพี่ดิอันนี้คือนาคน้อยนะคะเพิ่ม
ได้อยู่นะ
อี พี ให้จนเต็มสองร้อยห้าสิบอะคิดดู โอเคพี่เปลี่ยนเป็น เอช พี ก่อนเพื่อให้ฮิวของตัวเองนะแต่ skill K มันจะไม่ซ้อนทับกันนะคะเอ้ยเผลอไปกด smoke
พี่ปั๊มไม่ทันพี่พี่ปั๊มไม่ทัน
ไม่ มัน smoke โอ้ยมัน smoke อะเมื่อกี้น้องแม็กมาเอายาจากศพพี่ได้นะ
พี่น้องจะไม่ทันแล้วเนี่ย
อ้า
นี่
โอ้โหเสียดายมากๆค่ะตอนนี้ในวงเหลือแค่สี่คนเท่านั้นเองแต่ก็ถือว่าการทำคลิปของเราครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะคือเมื่อกี้เหลือยายังเยอะมากนะคะแต่ยังปั๊มไม่ทันอาจจะเพราะว่าโนโทล่าของพี่นะคะอยู่ที่เลเวลห้าเนาะแล้วก็ฟอร์ดเนี่ยก็ยังอยู่ที่เลเวลห้าค่ะถ้าฟอร์ดเลเวลหกอาจจะอยู่ได้นานกว่านี้นะคะ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการแคมป์นอกวงแบบดูโอค่ะโดยเรามียากว่า
ตอนนี้ยาจะหมดแล้ว
เข้าวงเลยไหม
ร้อยกล่องเลยเนาะถึงแม้ในตอนท้ายเนี่ยเราอาจจะใช้ยาไม่หมดนะคะ
เข้าวงก็แล้วนะพี่เพราะว่ายาเราจะหมดแล้ว
มันบวกกันยาก
แต่มันก็ทำให้เราเห็นว่าน้องไปเล่นในวงอ่ะดีแล้วค่ะ
ฉันจะพาเธอลอย
ชนซะเลยแต่การที่มี skill ของโนโทล่ากับเคเนี่ยช่วงวงแรกเนี่ยแทบไม่มีผลอะไรเลยนะคะเลือดแทบจะเด้งมาครบสองร้อยอยู่ตลอดเวลาเลย แต่สิ่งที่ยากในคลิปนี้ก็คือการสุ่มให้เจอ map เกาะสวรรค์ค่ะเพราะพี่ต้องใช้โทเค็นนะคะในการแลกของในตู้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ได้เบอร์ ได้ยี่สิบสี่
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่